เรื่องปลาหมอคางดำ คือที่สมุทรสงครามเนี่ยเรามีการรวมตัวของภาคประชาชนเนาะ รวมตัวกันเป็นกลุ่มคนรักแม่กลองต้องต้องต้องบอกว่าเรารวมกันมาตั้งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเท่าไหร่อ่ะมันนานที่จำปีไม่ได้ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้านะนานโดยวันที่เก้าเดือนเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าอันนี้คือวันเริ่มต้นของ คนแม่กลองหลายกลุ่มมารวมตัวกันเป็นประชาคมคนรักแม่กลองหลากอาชีพฮะบุญยืนเป็นชาวประมงไอ้นี่เป็นชาวสวนนะแล้วก็หลากอาชีพมารวมกันคือเพื่อจังหวัดสมุทรสงครามเราต่อสู้มาทุกเรื่องจังหวัดเล็กๆเนี่ยเราบอกมาตลอดว่าจังหวัดสมุทรสงครามเล็กเกินไปที่จะรองรับอุตสาหกรรมแบบทำลายล้างเพราะฉะนั้นเราเป็นจังหวัดที่ต่อต้าน มากแต่ว่ากฎหมายก็เลี่ยงว่าไม่มีอุตสาหกรรมก็ได้แต่ว่าอนุญาตให้มีอุตสาหกรรมต่อเนื่องเอ่อจากการทำเกษตรก็คืออุตสาหกรรมเรื่องต่อเนื่องจากการแปรรูปอันนี้ก็ได้ช่องคือว่าในทุนใหญ่ก็ไปฟ้านพื้นที่แล้วก็ไปทำบ่อทดลองเลี้ยงที่จังหวัดสมุทรสงครามต้องบอกว่าพอเกิดเรื่องนี้มาเนี่ยเรารู้สึกมากเลยนะ มันบุกไปแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเหยียบเท้านะมันบุกไปทะลวงไส้เรายันจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้มันเกิดตามที่กฎหมายบอกว่าเฮ้ยเราห้ามอุตสาหกรรมได้แต่เราอย่าห้ามเรื่องเอ่ออุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากเกษตรการเกษตรทั้งเกษตรกรแปรรูปแล้วก็สินค้าเพราะบ้านเราเป็นเมืองเกษตรเราก็เลยค้านไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราไม่รู้หรอกเราไม่เคยรู้อะไรประชาชนมันจะรู้อะไรเพราะว่าการบริหารจัดการเมืองประชาชนถูกกันมาอยู่ข้างนอกอยู่แล้วถูกไหมมีแต่ข้าราชการกับนักการเมืองที่จะไปรวมหัวกันว่าเมืองมันจะไปทางไหนแต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเอาไปเพาะเลี้ยงต้องบอกว่าเราไม่รู้จักปลาหมอคางดำมันเอาเข้ากันยังไงมันห้ามยังไงเราไม่รู้จักเราอยู่แม่กลองเราไม่รู้จักแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าตอนปีห้าสี่ไอ้ปลานี่มันมายังไงวะ เราเคยกินปลาหมอใช่ไหมและไอ้ตัวนี้ตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นปลาหมอไม่ใช่มันไม่อร่อย นะเราก็ต่อสู้กันมาและกระบวนการมันมีทำลายว่าเราสู้กันมาเราสู้ไปถึงเราไปบอกประมงก็เฉยเราขึ้นไปถึงผู้ว่าจนจังหวัดสมุทรสงครามมีโครงการที่เอาเงินมาซื้อปลาช่วงหนึ่งแต่ก็ซื้อแบบรัฐอะมีการกำหนดเวลา ซื้อกี่ตัน ซื้อกี่วัน ซึ่งปลาหมอมันไม่คอยปลาหมอเนี่ย ตัวเมียตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยถ้าภาษาเราเราบอกมันแรดมากเลยมันมีผัวตั้งแต่ตัวเท่านี้ มันตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยมันไข่แล้วพอมันไข่เสร็จปุ๊บพอมีลูกมันออกมาให้ผัวมันอมตัวผู้ไอ้ตัวผู้ก็มัวแต่อมลูกอยู่ไม่มีเวลาหากินมันก็เลยไม่โตมันไม่ได้ปลาเรียกเนื้อแล้วพอมันคายไอ้ตัวใหญ่นี่ที่อีเมียมันมาให้อมแล้วเนี่ย อีเมียมันก็คลอดมาให้อมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปทดลองเลี้ยงของเขาเนี่ยมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันเป็นปลาโตช้าเป็นปลาเนื้อน้อยมันไม่คุ้มค่าทางธุรกิจ เรารู้เรารู้เอาต่อเมื่อมันมาระบาดแล้วเฮ้ยไอ้นี่อะไรวะนิลก็ไม่ใช่ ปลาหมอไทยมันก็ไม่ใช่นะเนี่ยปลาหมอเทศก็ไม่ใช่แล้วยิ่งมาเอ๊ะใหญ่เลยคือปลาท้องถิ่นมันไปไหนหมดวะปลากระบอกไปไหนอะปลาตะกับไปไหนอะปลาตะกับที่คนใต้เขาเรียกขี้ตังถูกไหมถ้าภาษาวิชาการเขาเรียกปลาดาวแต่บ้านเราเรียกปลาตะกับถามว่าทำไมเราเรียกปลาตะกับเพราะว่าเงี้ยงมันมีพิษนิดหน่อยพอมันทิ่มไปแล้วเนี่ยมันปวดจนตากลับเลยเขาเลยเรียกมันว่าปลาตากลับก็แค่นั้นเองแต่มันอร่อยมากแต่ตอนนี้เราไม่มีกินแล้วแล้วเราเกลียดมากเลยตอนนี้เวลาเราต่อสู้มาพอมาถึงรัฐบาลรัฐบาลก็พยายามมาทำแบบว่าอุ้ยเราเมนูรังสรรค์เมนูนี้เมนูนี้เรามีความรู้สึกเลยเฮ้ยมึงดูถูกกูชิบหายเลยกูเนี่ยเป็นชาวประมงกูรู้ว่าปลาเนี่ยมันกินได้กูรู้ว่าทำได้ทุกอย่างละปลาหมอปลานิลทำอะไรไอ้ปลานี่มันทำได้หมดเหมือนกันแล้วทำไมต้องกินปลาคางดำด้วยในเมื่อปลาที่มันอร่อยอร่อยที่ฉันเคยกินเนี่ยถามว่ามันมีปลาหมอคางดำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทางเลือกในการที่จะเลือกกินความหลากหลายของพันธุ์ปลาเนี่ยมันหมดไปกับไอ้นี่ถูกไหมแล้วก็ ฉันก็รู้ว่าปลาหมอมันกินได้ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันกินได้ แต่ในความรู้สึกของเราในพื้นที่มันไม่น่ากินอ่ะมันมีปลาอื่นที่มันมีเนื้อเยอะกว่านี้มันอร่อยกว่านี้น่ากินเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนที่หมดทางเลือกจะต้องมากินปลาหมอสีคางดำเมื่อวานก็มีคนโพสต์ขึ้นมาทำนู่นทำนี่อร่อยจังวู้บอกเออไม่ต้องกลัวหรอกเองได้อร่อยแน่เพราะปลาอื่นไม่มีให้กินอีกหน่อยมึงก็กินปลาคางดำจนไม่ต้องพูดและตและตอนนี้เนี่ยมันก็มีการถกเถียงกัน ไอ้ไอ้บริษัทที่นำเข้าเอ่ยชื่อเลยก็ได้ ซี พี ถูกไหมอันนี้เนี่ยว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยู่ในที่สว่างเขานำเข้าอย่างถูกกฎหมายนั่นก็คือมีการขออนุญาตซึ่งคนที่ผิดในมุมของเรา กรมประมงซึ่งมึงเป็นคนที่จะตัดสินใจอนุญาตเขาก็เอานำเข้าได้ถ้ามึงไม่อนุญาตมันเอานำเข้าไม่ได้แต่นี่คุณก็เลือกอนุญาตและคุณก็ไอกระบวนการตรวจสอบของคุณเนี่ยมันล้มเหลวถ้ามึงไม่มีปัญญาตรวจสอบมึงให้มานำเข้าเข้ามาทำไมแล้วตอนนี้มันแพร่ระบาดแล้วทำอะไรได้บ้างล่ะเอะอะก็พอรัฐบาลมาถึงโอ้ยเนี่ยผมจะเอาเงินมาซื้อซื้อลูกปลาไปปล่อยเนี่ยปล่อยปล่อยปลากระพงตัวเท่านี้ และไปกินปลาหมอตัวเท่านี้นะ เอาหัวไหนคิดถามหน่อยแล้วก็คุยอย่างเรียบร้อยเลยผมเอาเงินอันนั้นอันนี้มาเนี่ยรับซื้อปลาหมอรัฐบาลจัดการได้ รัฐบาลเคยไปเอาเงินโคตรพ่อโคตรแม่มาจ่ายไหมมันเอาภาษีเราจ่ายทางนั้นใช่ไหม แล้วใครมันเป็นคนก่อปัญหาล่ะใครเป็นคนก่อปัญหาจริงๆ ซี พี ก็อาจจะปฏิเสธได้เพราะว่าคนอื่นอาจจะนำเข้ามามั่งก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคุณขอนำเข้ามาปีห้าสองพอปีห้าสามคุณทดลองเลี้ยงปีห้าสามพอปีห้าสี่คุณเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งเขาเลี้ยงที่ ตำบลยี่สารตำบลยี่สารนี่อยู่ในอำเภออัมพวาแล้วก็ในอำเภออัมพวาก็มีแพรกหนำแดงอยู่ปีห้าสี่เราเจอที่ยี่สารและเราก็เจอที่แพรกหนำแดงซึ่งคลองอยู่ใกล้ๆติดกับศูนย์ที่เขาเพาะเลี้ยง ตรงนี้คือสิ่งที่เขาไม่ควรออกมาปฏิเสธเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนำเข้าก็คงไม่ไประบาดข้างๆศูนย์ที่เขาเพาะเลี้ยงและที่ยิ่งน่ากว่านั้นก็คือพอเราร้องเรียนไปข้อมูลก็ออกมาว่าเขาบอกว่า ประสบเขาไม่สำเร็จในการในการทดลองเพราะว่าเขาเลี้ยงทดลองไปได้แค่สิบเจ็ดวันแล้วมันตาย ปลาหมอคางดำเนี่ยนะสิบเจ็ดวันแล้วมันตายอันนี้มันย้อนแย้งมากเพราะว่าเราเอาไปในครัวเราเนี่ยเราบากแก้มมันแล้วนะบากแก้มสองข้างนะบั้งตัวมาแล้วมันยังดิ้นแดกๆอยู่เลยมันไม่ใช่ปลาตายง่ายนะตายยากมากแล้วเราก็มารู้จากที่คณะกรรมการสิทธิ์ไปนี่แหละว่าเขากบไปแล้วเขาฝังกบไปแล้วคือชาวบ้านอยู่กับความไม่รู้แต่ต้องรับกรรมสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่เราไม่ได้กระทำใช่ไหมมันแพร่ระบาดจนพันปลาเราไม่เหลือยังไม่พอเจ็บช้ำแค่นั้นยังไม่พอพอมันระบาดมากๆเอาไม่อยู่ก็เอาเงินภาษีเราไปจัดการมันอีกความเป็นธรรมมันอยู่ตรงไหนตกลงเนี่ย ทุนเนี่ยเขาใหญ่กว่ารัฐบาลมากมายจนขนาดกรมประมงอนุญาตอนุญาตให้เขานำเข้ามาแต่ไม่มีปัญญาไปตรวจสอบตอนนี้เราเลยมานั่งมานั่งทนอธิบดีพูดอยู่ไอ้ปลาหมอคางดำยี่สิบห้าตัวสองโหลเราเราไม่เห็นเราไม่มีถูกไหมกำลังพูดอยู่อย่างนี้เออเราไม่มีแต่สิ่งหนึ่งที่มีระเบียบคือถ้าคุณปล่อยให้คุณนำเขานำเข้าแล้วเนี่ยคุณต้องไปตรวจสอบเขาด้วย กรมประมงมีบันทึกไปไหมว่าเคยลงไปตรวจสอบตรงนี้ไหมและตอนที่เขาทำลายคุณเคยไปตรวจสอบไหมกรมประมงก็ไปโทษเอกชนเอกชนก็มาโทษกรมประมงสรุปว่าทั้งกรมประมงและเอกชนมันไม่ได้เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนคือพวกกูนี่ กูเดือดร้อนอยู่ทุกวันเนี่ย คือตอนนี้ทางสภาองค์กรผู้บริโภคเขาบอกว่าคนที่เพาะเลี้ยงเนี่ยถ้าคุณได้รับความเดือดร้อนเพราะว่า ในบ่อหนึ่งบ่อเนี่ยไม่ว่าจะปล่อยอะไรลงไปไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น มีปลาหมอคางดำเป็นสิบสิบตันแหละคุณคิดดูนะกุ้งเราขายได้โลละสี่ร้อยปูม้าเราขายได้โลละเป็นพันเราไม่ต้องเหนื่อยมากเราเก็บวันหนึ่งสองสามโลเนี่ยเราก็มีกินแล้วใช่ไหมในขณะที่ ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันหมดไปแล้วมันเหลือปลาหมอโลละสิบบาทเนี่ยกว่าคุณจะได้เงินพันเนี่ยคุณต้องลากปลาหมอขึ้นมาตั้งเท่าไหร่แล้วมันไม่คุ้มทุนไง เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับความเสียหายผู้ที่เพาะเลี้ยงเนี่ยมันจะชัดเจนว่าคุณไม่สามารถที่จะทำธุรอาชีพได้คุณเสียหายเท่าไหร่คุณร้องไปที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์สองสภาองค์กรของผู้บริโภคร้องกันไปเยอะๆนะถ้าคดีถ้าคนเสียหายเยอะๆจะรวมกลุ่มกันเพื่อฟ้องเป็นคดีกลุ่มต้องฟ้องค่าเสียหายจากกรมประมงแต่ส่วนสิ่งที่เราจะช้ำใจที่สุดถ้าเราชนะคดี มันก็เอาภาษีเราไปจ่ายอีกแล้วแหละแต่แต่ถ้าถามว่าทำไมต้องฟ้องไม่ฟ้องไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นข้าราชการพอมันมีอำนาจแล้วมือมันอ่อนไงพอมันเห็นนู่นเห็นนี่มีค่าตอบแทนแล้วมันมืออ่อนมันเซ็นง่ายๆมันอนุญาตง่ายๆโดยที่ไม่สนใจว่าถ้าเกิดผลกระทบอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยคนที่เดือดร้อนคือประชาชนวันนี้ผู้บริโภค เรามีทางเลือกในการกินปลาน้อยลง และอย่างหนึ่งที่เราจะบอกว่าเราบอกตั้งแต่หลายปีที่แล้วเนี่ย ปลานี่มันไม่ได้กลัวน้ำเค็มนะมีคนบอกเราว่านักวิชาการบอกเราว่าปลานี่มันเป็นปลาที่อยู่กับน้ำกร่อยที่มันระบาดได้เพราะมันว่ายเลาะเลาะคลองไปมันว่ายเลาะเลาะคลองไปแล้วมันไปเจอประเทศจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จะบอกว่าเราออกไปตีปลาทูสี่ห้าไมล์ทะเลนะ ยังเจอมันเลย เราไปซื้อปลาทูกินก็บอกว่าเจ๊ไม่ต้องซื้อปลาทูหรอกเนี่ยได้ไอ้ตัวนี้มาเนี่ยไอ้คางดำเนี่ยเจ๊เอาไปเลยให้ฟรีไม่มีใครกินหรอกเพราะว่าเรามีปลาอื่นที่อร่อยกินเยอะแยะเราจะนั่งกินปลาหมอคางดำทำไมแต่ตอนนี้เรากำลังถูกภาคบังคับเพราะเราจะไม่มีปลากินอีกหน่อยนี้เราก็จะกินแต่ปลาหมอคางดำแล้วมีคนบอกว่าน้ำไม่เค็มมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้บ้าอะไรอ่ะมันอยู่ในนาเกลือเป็นฝูงๆเลยอ่ะอยู่ในนาเกลือมันอยู่ได้ทุกน้ำเราบอกแล้วว่า ถ้ามันเล็ดลอดออกทะเลไม่ได้ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าอ่าวไทยชิบหายแน่ไม่มีใครเชื่อตอนนี้เนี่ยดอนหอยหลอดเราแทบจะไม่เหลือหอยหลอดแล้วอ่ะมันกินไข่ปลา มันกินไข่ปลานี่วันก่อนเพิ่งจะเห็นสมุทรปราการเขาบอกว่ามันกินกุ้งเคยที่เป็นกะปิเออนั่นแหละน้องเราไปลุมกุ้งเคยเนี่ยได้มันมาเป็นกระเช้ากระเช้าเลยเคยไม่ค่อยได้ได้มันแล้วมันกินไข่หอยไข่ปลากินทุกอย่างหอยลงหอยหลอดทุกอย่างมันกินหมดและอีกหน่อยประเทศไทยเราจะได้กินแต่ปลาหมอคางดำอย่างเดียวนี่คือสถานการณ์ถามว่าประชาชนผิดอะไรต้องมานั่งกินปลาหมอคางดำถามหน่อยนะที่คุณรณรงค์บอกว่าให้ชาวบ้านกินปลาหมอคางดำเนี่ยไอ้พวกมีอำนาจกินไหม ก็ไม่กินมึงกินอื่นมึงมีเงินไปซื้อกินอื่นแต่พวกกูเนี่ยไม่มีเงินซื้อกินสุดท้ายกูก็นั่งต้องก้มหน้าก้มตากินแต่ปลาหมอคางดำอย่างเดียวทั้งทั้งที่ กูไม่ได้ผิดอะไรเลยถูกไหมกูเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเดียวพอเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเดียวยังไม่พอยังจะเอาภาษีกูไปชดเชยอีกนะนักการเมืองทั้งหลายเราบอกนี่เป็นสภาที่สามนักการเมืองที่แบบโอ๊ยไม่ต้องกลัวผมรับผิดชอบเองถ้ามีอะไรเรารับผิดชอบเอาเงินที่ไหนนักการเมืองเคยเอาเงินโคตรพ่อโคตรแม่มารับผิดชอบเรื่องที่ผิดพลาดไหมไม่เคยเงินกูทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ถ้า ซี พี จะจบสวยๆนะ แทนที่จะออกมาตอนนี้เนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเขาเชื่อว่ามันคือคุณซึ่งฉันก็เชื่อว่ามันเป็นคุณเพราะว่าคุณเลี้ยงตรงนี้มันระบาดตรงนี้ปฏิเสธยังไงถ้ามันถ้ามันเลี้ยงอยู่ตรงยี่สารสมุทรสงครามแล้วมันไประบาดที่สงขลาก่อนหน้านั้นฉันจะไม่ว่าเลยว่าเป็นคุณแต่มันก็ระบาดตรงนั้นไงมันยืนยันได้ถามว่าทำไมยืนยันได้ฉันก็มี ขั้นตอนการร้องเรียนของฉันไงก็คือประชาคมคนรักแม่กลองเนี่ยเราไม่ได้อยู่นิ่งเราเห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลในจังหวัดเราเราจะต้องต่อสู้เพื่อบ้านเรา เพราะนี่คือบ้านเราเราไม่สนใจนักการเมืองเราไม่สนใจข้าราชการเพราะว่าวันย้ายมาเดี๋ยวมันก็ไปเต็มที่สี่ปีแต่เสาบ้านกูอยู่ที่นั่นกูจึงต้องสู้เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็บอกเลยว่ามันมีทางเลือกนะผู้ที่เสียหายร้องเรียนมาหนึ่งห้าศูนย์สองสายด่วนร้องไปเลยนะรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะร่วมฟ้องถึงแม้จะเอาภาษีมาจ่ายก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นเราฟ้องไม่ได้ฟ้องก็อยากได้เงินเราฟ้องให้หน่วยงานของรัฐรู้ไว้ด้วยว่า สำเนียกไว้เลยว่ามึงมืออ่อนเซ็นนะ ต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะมึงจะเกษียณไปถึงไหนกูจะตามไปฟ้องมึงยันนั่นแหละเพราะว่า มึงถืออำนาจรัฐอำนาจรัฐก็คืออำนาจของประชาชนถูกไหมแต่ว่าให้เขาถืออำนาจแทนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกับนายทุนเนี่ยมึงมืออ่อนถามจริงถ้าชาวบ้านทั่วไปไปขอมันจะให้ไหมจะอนุญาตอนุญาตไหมถ้าไม่ใช่ ซี พี ขออนุญาตอ่ะ มันก็ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นตอนนี้มันระบาดจนดีใจมากเลยที่มันไปโผล่ที่มักกะสันเพราะกูพูดมาสิบกว่าปีไม่มีใครฟังเลยพอมันไปโผล่กลางกรุงเทพดีมันจะได้กินปลาหมอคางดำกันทั้งประเทศไม่ใช่ฉันกินอยู่คนเดียวขอบคุณมาก